นิ้ง กุลสตรีกลับเข้าโรงพยาบาลแอดมิดอีกรอบค่ะ หลังจากอยู่บ้านได้เพียงแค่ไม่กี่วันก่อนอื่นต้องขอเป็นกำลังใจแบบรัวๆเลยแหละค่ะสำหรับนิ้ง กุลสตรีสิริพงษ์ที่ต้องกลับไปแอดมิดที่โรงพยาบาลอีกแล้ว หลังจากได้กลับมาอยู่บ้านไม่กี่วันทำเอาแฟนคลับใจหายไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเผยว่ามีอาการถ่ายเป็นเลือด ซึ่งคนนิ้งได้มีการเผยภาพในอดีตเมื่อ 5 ปีที่แล้ว พร้อมขอบคุณสามีที่คอยดูแลอยู่ข้างๆและตลอดเวลา และได้เผยรายละเอียดการกลับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบว่า คู่ชีวิตที่คอยเอาใจใส่ดูแลกันไม่ห่างจนถึงบั้นปลายของชีวิต ขอบคุณนะคะที่เลือกนิ้งเป็นคู่ชีวิต และขอบคุณนะคะที่เลือกนิ้งเป็นเพื่อน รูปนี้ขึ้นใน Facebook ที่เคยลงเมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้กลับมาแอดมิดด่วนอีกแล้วเมื่อเย็นวันอาทิตย์ เพราะว่าถ่ายเป็นเลือดเยอะมากๆพอสมควร แต่โชคดีเลยได้ส่องกล้องแบบเร่งด่วน ไม่ต้องรอคิววันที่ 2 ของอาจารย์หมอ เพื่อเป็นการตัดชิ้นเนื้อในลำไส้ใหญ่ไปตรวจ วันนี้กำลังให้เลือดถุงที่ 4 แล้วล่ะค่ะ และวิตามินเค เพื่อทำให้เลือดนั้นแข็งตัว ส่วนมากเป็นโรคแทรกซ้อนทั้งนั้นค่ะ โรคเลือดที่เป็นอยู่นั้นก็พอคุมอยู่ แต่ทานยาและ follow up ขึ้นเท่านั้น นิ้งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่บริจาคเลือดนะคะ #รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน รักรักกอดแน่นๆ